จะกลัวกลัวสักหน่อยก็คนมันกลัวพี่อยากให้เธอมาเป็นเพื่อนหน่อย
ฉันซ่อมเรือนหอเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้นะ แต่ว่าอย่ามายุ่งกันอีกเลย พูดมาก กูชักรำคาญ ฆ่ามันเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย รอได้ไงวะ เฮ้ยอย่าเข้ามานะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชัดเป๊ะเลย เออมีอะไรค่อยๆคุยกันดีกว่านะ
ไม่คุย
น้ามันบวมมากเลยเนี่ย
โอ้ ย
ระวังมือไอ้พวก
สมน้ำหน้าอยากซุ่มซ่ามมีนัก
โอ้ยไอ้เจนนี่ใครซุ่มซ่ามเราข้าไม่ซุ่มซ่ามเว้ยข้าปาค้อนไปเอามากลับมาโดนข้าเองดูสิปากครึ่งจมูกครึ่งปากแทบฉีก
ฟันอีกครึ่ง
นะ อย่างนี้เนี่ยแถวบ้านฉันก็เรียกว่าผีผลัก
เฮ้ย
ตลกละผีเผลออะไรน้าเขาโง่เองต่างหาก
อ๋อ
เจนนี่ มานี่กับผมหน่อย
อะไร
เดี๋ยวหน้า ทำไมคุณต้องหลอกขายบ้านผีสิงให้ผมด้วย
พูดอะไรของนายฉันไม่รู้เรื่องเลย
ที่พวกช่างเจออุบัติเหตุเนี่ย ก็เพราะว่าโดนผีหลอก ส่วนผมเองเนี่ยก็โดนผีหลอกเหมือนกัน ส่วนคุณ ก็ขยันขย้อยผมซื้อบ้านหลังนี้ เพราะว่ารู้ว่ามีผีใช่ไหม
อ้าว ไอ้เจนนี่ นี่เราเป็นหุ้นส่วนกันนะ นี่เองมาหลอกข้าให้มาซ่อมแซมบ้านหลังนี้เหรอ
นี่นะ ฉันรู้แค่ว่าบ้านมันเก่าฉันก็ซ่อมไอ้เรื่องผีเผยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยใครเชื่อก็บ้าเรา
ฉันเชื่อ
คืนเงินผมมาเลย ไม่ก็หาบ้านหลังใหม่ให้ผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะเรียกตำรวจ
นี่ นายเป็นคนซื้อบ้านนี้ต่อจากน้าโฉมทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเกี่ยวอะไรกับฉัน
เจนนี่ คุณหลอกให้ผมเอาเงินที่ผมเก็บทั้งชีวิตมาซื้อบ้าน เพื่อให้ผมกับคนรักอยู่กับผีงั้นเหรอ แล้วจะไม่รับผิดชอบใจคุณทำด้วยอะไร
ฉันก็แค่ทำงานของฉัน นายเป็นคนตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เอง
เออ ผมมันโง่ โง่ที่ซื้อบ้านหลังนี้ โง่ที่ฝันว่าอยากจะมีครอบครัวที่ดี และผมว่าที่ผมโง่ที่สุดนะนะ ก็คือผมโง่ที่ผมหลงเชื่อคุณไง
เออ
เออ
เอ้ยเออ
ยังไงวะเนี่ย
เอ้ย
นั่นนี่ ยังไงยังมีผี
ยังไงเราไม่รู้กันเลย อย่าบอกว่ามีผีอะ
นี่ ฉันไม่รู้จริงๆนะว่าบ้านหลังนั้นมีผีอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ คุณขายบ้านผีสิงให้ผมทั้งหลัง จะไม่รู้ได้ไง
เอ้า ก็ฉันเป็นแค่นายหน้าขายบ้านไม่เคยอยู่บ้านนั้นซะหน่อย แล้วถึงบ้านนั้นมีผีจริงๆอ่ะ นายคิดว่าเจ้าของบ้านเขาจะบอกใช่ไหมล่ะ
อ๋อ นี่คุณจะโบยว่าเป็นความผิดเจ้าของบ้านว่างั้น
นี่ ที่ฉันมาเนี่ย ฉันไม่ได้คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของฉันหรอกนะแต่ฉันมาเพราะสงสารนายกับแฟนนายต่างหาก
นี่แปลว่า คุณจะหาเรือนหอใหม่ให้ผมใช่ไหม
โหย ฉันคงไม่มีปัญญาขนาดนั้นหรอก
เอ้าแล้วจะช่วยยังไงอ่ะ
ร้านชมทะเลบายพิมพ์ดาวค่ะ เปิดใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าว่างเชิญด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้านอาหารชมทะเลบายพิมพ์ดาวค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฝากร้านใหม่ด้วยนะคะ ชมทะเลบายพิมพ์ดาวค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องพิมพ์จ๊ะ พี่ว่ามาแจกใบปลิวตรงนี้มันไม่ค่อยเหมาะนะ คนแถวๆนี้เนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับ target ร้านเราสักเท่าไหร่ ทำแบบนี้พี่ว่ามันไม่ดีมั้ง
ทำไมคะ ที่นี่ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนท้องถิ่น ตอนนี้ขอแค่ให้มีลูกค้าเข้าร้าน ต่อให้ลำบากแค่ไหนพิมพ์ก็จะทำค่ะ
เราก็ทำ พี อาร์ แบบอื่นก็ได้นี่ทาง Facebook ก็ได้หรือว่าทาง ไลน์ก็ยังได้เลย
พิมพ์ทำไปหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าพี่โทนี่มีวิธีอื่นที่จะช่วยร้านของเรา ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ หรือว่าถ้าพี่ไม่ชอบวิธีโปรโมทร้านของพิมพ์ ก็ช่วยหลีกทางด้วยนะคะ พิมพ์จะทำงานค่ะ ร้านชมทะเลบายพิมพ์ดาวค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าลืมนะคะ ร้านชมทะเลบายพิมพ์ดาวค่ะ ตอนนี้กระเป๋าขโมย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยจับขโมยด้วยค่ะ
เน่เน่เน่ไอ้เจนนี่ ข้าเป็นช่างสร้างบ้านนะเว้ยเออไม่ใช่สนิทจิตสัมผัสที่จะมาช่วยเองเนี่ยปราบผี
น้าสนิทเซตอินไรอ่ะถูกต้องเป๊ะเลยเพราะว่าน้าสนิทเนี่ยเป็นคนที่ปอดแหกมากและก็กลัวผีด้วยจะมาช่วยอะไรพวกเราได้อ่ะ
ไอ้หลัง ไอ้อยู่กับน้ามากี่ปี
อืมไอ้นี่
เฮ้ยมึงพูดงี้ได้ไงวะดูถูกน้านิดดีกว่า
เออคือฉัน
น้านิดก็ไม่ได้ปอดแหกมึงเงียบไปเลย
เอ้ย
น้านิดข้าก็ใจหมาใจแมวใจมดใจตุ๊ดใจน้อยไม่เอาไหนก็เท่านั้นเอง
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
เสือกพูดเอ็งหลอกด่าข้าเหรอ
จ้ะ
นะ น้าก็เลือกเอาแล้วกันนะระหว่างโดนผีหลอกกับโดนเจ้าหนี้ยิงทิ้งอ่ะ ถ้าน้าไม่ไล่ผีน้าก็ไม่มีงานทำและน้าก็จะไม่มีเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ด้วย
<laughs> จริงด้วยนี่ไอ้นิด
เฮ้ย
นั่นนิดนั่นนิดนี่เบี้ยวเงินในพวกฉันหลายงวดนะเว้ย นี่ทางที่ดีนะไปไล่ผีแล้วหาเงินมาใช้หนี้พวกฉันไม่งั้นพวกฉันลาออก
ใช่
หยุดเลย
อะไร
ห้ามไปไหนนั้นพวกเองต้องอยู่เป็นเพื่อนหัวโกนกับข้าก่อน หากใครไปไหนข้าไล่ออก
นั่นนี่ เรารู้จักกันมากี่ปีจะพูดคำว่าไล่ออกกับฉันง่ายๆไม่ได้นะๆฉันไม่ยอมนะโดนนั่นนี่ไล่ออกหรอก
แต่แต่เด็ก ทำไม
ถ้านั่นนี่ไม่จ่ายเงินฉันฉันลาออก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
มันต่างกันเนี่ยเขาไล่ออกกับกูลาออก
เอาละครับพอแล้วครับ เนี่ยเจเน่ สรุปว่าที่คุณบอกว่าจะช่วยเนี่ย คือจะให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยไล่ผีกันเองเนี่ยนะ
ฉันไม่คิดสั้นขนาดนั้นหรอก ฉันมีตัวช่วย
อืมนากะแล้วนารู้นิสัยเอง
ไม่ต้องห่วง ไม่มีผีตนไหนรอดมือหมออย่างข้าไปได้หรอก
เฮ้ย หมอ ลุกลุกลุก ไหวเปล่า
จากที่ข้าไปสำรวจมาบ้านหลังนี้ มีวิญญาณอยู่เต็มไปหมด ทุกคนระวังตัวไว้ด้วย
อะไรอะอะไรอะโอ้โอ้ตายแล้วมีไว้ด้วย
อะไรเนี่ย ช่วยจับขโมยด้วยค่ะ ขโมยกระเป๋า
อยู่ไหนดิวะ โอ้ย พอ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 แล้วยอมแล้ว เฮ้ย หยุดนะ อะไรของคุณเนี่ย เป็นผู้เดียวกับมันเหรอ ฮะ
นี่คนจะทำอะไรอ่ะปล่อยเขานะ
บอกคนของคุณเถอะอยู่ดีก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ อยากมีปัญหาไง ตำรวจเหรอ ฮะ ใช่ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เชิญพวกคุณมาให้ปากคำที่โรงพักด้วย
อ่าโอ้โหคาราเยอะจัง
ไม่ใช่นะ
หน้า
หน้าอยู่ข้างหน้า
นี่หน้าทำไมโล้นจัง
บ้าเลย
เออ
อะไร
หมอครับ ผมได้ยินเสียงแล้ว ผีมาทางไหน
ทางนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วก็ทางโน้นเฮ้ย ทางโน้นก็มี ทางโน้นก็มี มันอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ้ย
อีโกหก หลอกลวง แบบเนี้ยต้องหลอกให้เข็ด
ค่อยๆเล่นกับมัน อย่าให้มันตายเร็วนัก
หมอครับแสดงว่าเรือนหอของผมเนี่ยมีผีอยู่เต็มไปหมดเลยเหรอครับ
ใช่ แต่อยากจะให้เห็นชัด ต้องมีพิกัด หมอมีวิธี
มันยังไงหมอ หาอะไรวะนะ
อะไรอะหมอ ระวังนะ
ไว้ไหนวะ
อะไรอะ
หมอ นี่ป่ะครับ
อ้าวโอ้โห นี่ไง น้ำตาหมาเป็นหมัน
เฮ้ย
ไว้ใช้เบิกเนตร เพื่อจะได้ให้เห็นวิญญาณ ราคาขวดละร้อยเก้าสิบเก้าซื้อตอนนี้แถมฟรีให้อีกหนึ่งขวด สนไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาไหม
รู้ได้ไงไว้ผู้
ตกทั้งลูก
ไม่เป็นไร หมอมีวิธี
ไอ้หมอคนนี้มันพอจะมีวิชาอยู่บ้าง ดี จะได้สนุกกันหน่อย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไรอะหมอ
มันมันมันมากันทั้งแก๊งเลยอะ
ฮะไหนอะหมอ
ทั้งผีญี่ปุ่น ผีขุนศึกผีจีนผีตายทั้งกลมผีนางรำ
ของหมอ
มันถึงได้มารวมกันแบบนี้อ่ะ
วัดมากไปแล้วไอ้หมอผี อย่าอยู่เลยมึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรหมอของหมอครับ
เป็นไรบ้างครับ
เป็นไรอะ
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเล่นแรงกันขนาดนี้
ใครเล่นแรง
ผีเลยสิ
เหรอ
อย่างนี้ต้องช่วยกันสวดมนต์ ไล่มันไป
ยังไง
โอมไปไป
ไปไป
ไป
ไปลงนรก
ไปลงนรก
ไปลงนรกเสียเธอตีรักฉันจะลงโทษเธอเวลาของเธอหมดแล้วไปไป
ฮะพี่โป่งมาเองเลยเหรอ
ไอ้ปัญญาอ่อน เดี๋ยวกูจะขุดหัวมึงให้
ผีพวกนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้ว อย่างนี้ต้องเจอกัน
เฮ้ยอะไร
อะไรอะ
เป็นไงบ้างหมอ
ดิ้นทุรนทุรายกันใหญ่แล้วเนี่ย
ครับผมเฮ้ย
เป็นไงอ่ะเจอข้าวสารเสกของข้าเจ็บไหม
เจ็บสิไอ้เนรคุณ
เฮ้ย
ชาวนาบรรพบุรุษหลังขดหลังแข็งเก็บเกี่ยวข้าวให้มึงกินแต่มึงเอาข้าวมาปาเล่นอย่างนี้เหรอ อีพ่อแม่ไม่สั่งสอน เอาของมึงคืนไปเลย โอ๊ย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 อาจารย์โอ๊ยเข้ามาจากไหนอาจารย์
สงสัยข้าจะเคลี้ยงทวนลม
โอ๊ยเต็มหน้าเต็มตาโอ้โห
ไอ้ผู้ปัดออกเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวมันหลุดไปเอง
หมอ ทำไมอึ้งอ่ะ
มึงอึ้งได้ไงอ่ะเต็มหน้าขนาดนี้แถมยังโดนมันด่าอีก วันนี้ จะต้องมีคนลงนรกสักคนหนึ่งเหรอวะ แต่ญาติมันของ
เฮ้ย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 
ไอ้พวกไอ้พวกปกครอง
ยุงเยอะเลย
ยุงไอ้ตอนนี้เนี่ยโอ้ยแม่ได้ เล่นอยู่เนี่ย
หมอ มีดหมอ
นี่มึงเลี้ยงอาวุธเลยเหรอเนี่ย
เอามาเลย ถ้าไม่อยากตายก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ
กูกลัว กูกลัวจนใจสั่นหมดแล้ว
เลิกเล่นได้ละ เดี๋ยวกูจะกุดหัวมันเอง
โผล่มาถึงที่นี่ อยากมีเรื่องไง ถ้าคุณอยากจะมีเนี่ย ผมก็จัดให้ได้นะครับ
อ้าวอะไรพวกเองไม่รู้เหรอปีนี้เราไม่มีงานเลยเนี่ยมีงานเดียวเนี่ยที่มาซ่อมเรือนหอผีสิงอะไรนี่แหละ
เราไม่ชอบอยู่คนเดียว
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ตอนกลางคืนไม่ยอมนอน วอนเธอเองผู้ใจดี